โอเคครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand.com นะครับ อยู่ในส่วนของ Yii Framework Training นะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของการตั้งค่า Yii Framework นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะตั้งค่า อะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็เปิด โปรเจกต์เราขึ้นมานะครับ โดยใช้ NetBeans นะครับ แล้วไปที่ source files นะครับ แล้วก็ไปที่ folder product protect นะครับ protect นะครับ แล้วก็ไปที่ config นะครับ จะเห็นว่ามีไฟล์ ที่เราจะทำการตั้งค่าอยู่ก็คือไฟล์ main.php นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะใช้ในการตั้งค่านะครับ ทีนี้นะครับ ใน Yii Framework นะครับ ใน Yii Framework เวอร์ชัน ที่เป็นตัว develop นี้ 1.1.16 dev นี้นะครับ เขาจะแยกไฟล์ ที่ใช้ในการติดต่อ database นะครับ ออกมาเป็นไฟล์ต่างหากที่มีชื่อว่าไฟล์ database นะครับ ซึ่งเราก็จะมากำหนดตัวนี้ นะฮะ เราก็จะมากำหนดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไป กำหนดในไฟล์ main ก่อนแล้วกันนะครับโอเค อันแรกนะครับในส่วนของ name นะครับ หรือชื่อแอปพลิเคชัน เราสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับเช่นผมเปลี่ยนเป็น first Yii นะครับ first Yii แล้วก็ save นะฮะ พอ save เสร็จนะครับ ลอง refresh หน้าเว็บแอปพลิเคชันเราดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น first Yii นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ ชื่อแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าเราต้องการใช้เป็นภาษาไทยนะครับ เราก็ใส่ คำสั่ง language นะครับ เป็น th นะครับ ภาษาไทยนะครับ save นะครับ อาจจะไม่เห็นผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะเห็นผลลัพธ์ตอนที่เราทำในเรื่องของการทำ format นะฮะ format วันที่นะครับ นะฮะเป็นลักษณะของ localize นะครับ โอเคนะครับ อย่างอื่นนะครับ เปิดการใช้งาน Yii Generator นะครับ เปิดคอมเมนต์ออกไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้เพื่อใช้ในการ generate code นะครับ generate code ในส่วนนี้ผมก็แนะนำให้เปิดเลยแล้วกันนะครับใน URL Manager นะครับ URL Manager นะครับ ก็ วิธีการ เรียกใช้งานก็จะ จะเรียกใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ โอเค เปิดเลยแล้วกันนะครับ นะครับ โอเค อย่างอื่นมีอะไรอีกไหมนะครับ ส่วนอีเมลก็ใส่ อีเมลเราเข้าไปได้เลยนะครับ นะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ลักษณะการเรียกใช้ URL Manager นะครับ ตอนแรกเราจะ request หน้าเว็บแบบนี้ใช่ไหมครับ index.php นะครับตามด้วยตัวแปร r มีค่าเท่ากับ site slash index นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น มาเปิดการใช้งาน URL Manager นะครับ ลองคลิกที่หน้า Home นะครับ จะสังเกตเห็นว่า question mark r เท่ากับเนี่ยมันจะหายไปนะครับ ก็จะ index.php slash ชื่อ controller นะครับ site แล้วก็ slash ชื่อ action เลยนะครับ มันก็จะดูเป็น ดูดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้น นี่คือลักษณะของ URL Manager นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะสร้างตัว database นะครับ เพื่อใช้ในการ connect นะครับ ทดสอบไปยังฐานข้อมูลนะครับ ทดสอบ connect ไปยังฐานข้อมูลนะครับ ก็ ไปสร้างใน php myadmin นะครับ ในการสร้างฐานข้อมูลนะครับ เราจะสร้างลักษณะที่เป็นการเข้ารหัสตัวอักษรเป็น UTF-8 Unicode นะครับ นะฮะจะได้เป็นมาตรฐานเลยนะครับ โอเค นะครับ ก็คลิกที่คำว่า database ตรงนี้นะครับ จากนั้นใส่ชื่อฐานข้อมูลตามที่เราต้องการในที่นี้ควรที่จะให้มันชื่อเดียวกันกับชื่อเว็บแอปพลิเคชันเรานะครับ first Yii นะครับ collation นะครับ อย่างที่กล่าวไปก็คือจะเป็น UTF-8 Unicode CI นะครับ แล้วก็ทำการ create นะครับ โอเค เราก็จะได้ฐานข้อมูลที่มีชื่อว่า first Yii โผล่ขึ้นมานะครับ อาจจะอยู่ในหน้าแรกนะฮะ นะครับ first Yii นะครับ ก็จะเห็นว่างๆ อย่างนี้นะครับ ไม่มีอะไร นะครับ โอเค ทีนี้เราลองมาตั้งค่าในเรื่องของการ connect database นะครับ มาที่ไฟล์ database ตัวนี้ครับ แล้วเปิด ตัวนี้ SQLite นี่ผมคอมเมนต์ไปนะครับ แล้วก็มาเปิดนะครับ ในส่วนที่เป็น MySQL นะครับ ตัวนี้ MySQL นะครับ db name ก็ใช้ db name ก็คือ first Yii ที่เราตั้งขึ้นตะกี้นะครับ ผมลองใส่ password มั่วๆไปดูนะครับ เพื่อให้มัน connect ไม่ได้นะครับ มาดูกันว่า Yii Framework จะแจ้ง error ให้เราไหม อันนี้ไม่แจ้งนะฮะ ไม่แจ้ง หรือว่าเรายังไม่ได้ emulate prepare นะครับ ถ้าเดี๋ยวลบตัวนี้ออก database connect ไม่โชว์อะไรนะฮะ นะครับ ทีนี้ลองทดสอบนะครับ ผมจะเปิดไฟล์ view ขึ้นมานะครับ เปิดไฟล์ index ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลอง test ดูนะครับ Yii app db save นะครับ แล้วก็ลอง refresh นะครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ แสดงว่าโอเคได้นะครับ ทีนี้ลองใส่รหัสผ่านที่ผิดเข้าไปนะครับ ลอง refresh ดู นะครับ ก็จะขึ้น error exception นะครับว่า database connection เรา มัน access deny นะครับ เข้าไม่ได้นะครับ นี่ก็คือจะขึ้นตัว debug นะครับ ก็อันนี้ก็คือจะเป็นตัว debug ครับว่า แอปพลิเคชันเรามัน error ตรงไหนนะครับ ก็คือ error ตรงนี้นะครับ ก็หมายความว่าตัวการ connection ไปยัง database เนี่ย connection ไม่ได้ นะครับ เราก็เปลี่ยนให้มันถูกต้องนะครับ โอเคครับ นี่ก็ ลอง refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่า Yii Framework นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ สร้างเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ก็ มีการตั้งค่าก็คือในส่วนของ main นะครับ ในเรื่องของการ ใส่ ชื่อแอปเว็บแอปพลิเคชันนะครับ เลือกภาษาไทยนะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของโมดูล Yii ในการ generate code นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเปิด URL Manager นะครับ แล้วก็เราก็ได้เปลี่ยน อีเมลนะครับ แล้วก็ทำการ แก้ไข การ connection ไปยังฐานข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู วิดีโอชุดถัดไปได้เลยนะครับ